สวัสดีค่ะ สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 4 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ ลักษณะอากาศวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ จากแผนที่ตรวจอากาศผิวพื้นนะคะ บริเวณความกดอากาศสูงนะคะ ยังคงแผ่ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และก็ทะเลจีนใต้ค่ะ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะ อยู่บริเวณประเทศมาเลเซียค่ะ ลักษณะเช่นนี้นะคะ จะทำให้บริเวณภาคใต้ของเราในช่วงนี้นะคะ มีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่นะคะ สำหรับลมนะคะ ลมเป็นลมตะวันออกนะคะ พัดปกคลุมอยู่บริเวณอ่าวไทย บริเวณภาคใต้ และก็ทะเลอันดามันค่ะ สำหรับภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ เวลา 8:40 น.ค่ะ ตรวจพบกลุ่มเมฆนะคะ อยู่บริเวณทะเลอันดามัน บริเวณภาคใต้ตอนล่างนะคะ แล้วก็อ่าวไทยค่ะ ภาพเรดาร์ชุมพรนะคะ เวลา 9 นาฬิกาค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนอยู่บริเวณทะเลอ่าวไทยค่ะ ชายฝั่งของจังหวัดชุมพรนะคะ โดยฝนจะเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวัน ตกค่ะ จะเข้าฝั่งสู่จังหวัดชุมพรในระยะเวลาต่อไปนะคะ สำหรับภาพเรดาร์สทิงพระนะคะ เวลา 9 นาฬิกาเช่นกันนะคะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะ ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนอยู่บริเวณจังหวัด นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุงนะคะ แล้วก็มีฝนหนักนะคะ อยู่ บริเวณอ่าวไทย บริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะคะ โดยกลุ่มฝนนะคะ จะเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกค่ะ ค่อนไปทางเหนือหน่อยนะคะ สำหรับการรายงานอุณหภูมิบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้นะคะ วัดได้ที่ 32.8 องศาเซลเซียสค่ะ ที่อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้นะคะ วัดได้ที่ 21.5 องศาเซลเซียสค่ะ ที่ตำบลหนองพลับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ในส่วนของฝน สถานีนะคะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนตั้งแต่ 7 โมงเช้าเมื่อวานนี้จนถึง 7 โมงเช้าวันนี้นะคะ มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางกระจายนะคะ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ โดยวัดฝนสูงสุดได้ 71.0 มิลลิเมตรค่ะ ที่สถานีตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพระนะคะ จังหวัดสงขลาค่ะ สำหรับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะคะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้ยังคงมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่นะคะ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์นะคะ จะมีฝนร้อยละ 30 ของพื้นที่นะคะ จังหวัดชุมพรนะคะ จะมีฝนร้อยละ 40 ของพื้นที่นะคะ ในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีจะมีฝนร้อยละ 60 ของพื้นที่นะคะ จากนั้นนะคะจังหวัดนครศรีธรรมราชจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะคะ จะมีฝนร้อยละ 70 ของพื้นที่ค่ะ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งด้วยนะคะ สำหรับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่อันตรายนะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังอันตรายบริเวณที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิด น้ำท่วมเฉียบพลันน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ สำหรับอุณหภูมิวันนี้นะคะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 22-25 องศาเซลเซียสค่ะสำหรับอุณหภูมิสูงสุดนะคะ อยู่ในช่วง 29-33 องศาเซลเซียสค่ะ คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยนะคะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปนะคะ ลมเป็นลมตะวันออกค่ะ ความเร็วลมอยู่ที่ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรนะคะ แล้วก็ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะคะ ลมนะคะเป็นลมตะวันออกเช่นกันค่ะ ความเร็วลมอยู่ที่ 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะทะเลจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะคะ ก็สำหรับชาวเรือชาวประมงนะคะ ก็ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยค่ะ แล้วก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยนะคะ เพิ่มเติมนะคะสำหรับประกาศคำเตือนค่ะ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะคะ ในช่วงนี้ ในช่วงวันที่ 4 ถึงวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้นะคะ จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ ในพื้นที่ดังกล่าวนะคะ ก็ขอให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนะคะ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลาก และก็น้ำท่วมฉับพลันด้วยค่ะ แล้วก็สำหรับชาวเรือชาวประมงนะคะ ในพื้นที่ดังกล่าวก็ขอให้ระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ การคาดหมายสภาวะอากาศในช่วง 7 วันข้างหน้านะคะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบน ตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ในช่วงวันที่ 4 จนถึงวันที่ 7 นะคะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 40 ของพื้นที่นะคะ จากนั้นวันที่ 8 จนถึงวันที่ 10 นะคะ จะมีฝนเพิ่มขึ้นร้อยละ 60 ของพื้นที่ค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะคะ ตั้งแต่วันที่ 4 จนถึงวันที่ 10 นะคะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 60 ถึง 70 ของพื้นที่ตลอดช่วงเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ บริเวณภาคใต้ของเรานะคะ ก็ยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่นะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังอันตรายจาก ฝนตกหนักด้วยนะคะ แล้วก็ถ้า มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสภาพอากาศนะคะ ก็ขอโทรมาได้ที่ 074-311-760 นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใน Facebook และก็ YouTube ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน